สวัสดีฮะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมีเกมมารีวิวอีกเช่นเคยนะฮะ ซึ่งเกมนี้เนี่ย เป็นเกมที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นเนาะ เกมนี้เป็นเกมของค่าย Take One นะเพื่อนๆ ซึ่งเกมนี้เนี่ย กำลังจะเปิดตัวเกมใหม่นั่นก็คือเกม Blackpink The Game นะฮะ โอเคเรามาดูดีกว่า ว่าเกมนี้มันเป็นยังไงบ้าง มาดูเป็นพร้อมๆกันเนาะ เกมนี้มีชื่อว่า Pucca Puzzle นะเพื่อนๆ โอเค เริ่มเลย กดเข้าไป อ้าวทำไมค้างอ่ะ งง นี่มาแล้ว ซันตาคลอสมาก่อนเลย คือยังไง ยังไงต่อละเนี่ย เอ้ย มันไปยังไง หรือมันค้างไปแล้ว ต้องอ๋อโอเค คือต้องรอหน่อยนะ เราต้องใจเย็นๆเนาะ อ๋อ เป็นเกมคล้ายๆ Candy นะเพื่อนๆ ตัวเนี้ย Candy มาแล้ว โอเคครับ ผมรับทราบ รับทราบ โอเค นี่เขาก็จะสอนก่อน มันเป็นเกมคล้ายๆ Candy เลยเพื่อนๆ อ๋อ เข้าใจแล้ว เก็ตแล้ว เก็ตแล้ว เพื่อนๆ เข้าใจแล้วใช่ไหม ก็คือมันเป็นให้เราเนี่ย ให้เราเลือกสีเนาะ นี่ เราเลือกมาให้มันเป็นสามอันเรียงกันปุ๊บ ไอ้ตัวเนี้ยก็จะชาร์จเนี่ย พลังมาที่ตัวเนี้ย มันก็จะทำลายไปเรื่อยๆ เพื่อนๆ นี่ นี่ มันเหมือนเอาคืนนะเพื่อนๆ เหมือนต่อสู้กันนะ ระหว่าง ตัวเนี้ย เนี่ย เราต่อสู้กันระหว่างตัวเนี้ยที่เราเนี่ย กับของเราเนี่ย นี่ นี่ คือยังไม่อ่านว่ามันมีอะไรบ้างนะ บาด้า ลีดีบี อะไร ลอนนี่คิม ว้าว ชื่อลอนนี่คิม พูส โอเค เอาสีแดงก่อน ปึ๊บ นี่ สีแดงก็จะโดนสีแดงเนี่ย เพื่อนๆ นี่ ก็เหมือนเราเลือกตัวเนี้ย เหมือนเราจะป้องกันตัวนี้เองด้วยนี่ แล้วก็ทำลายตัวนี้ด้วย มันต้องได้อย่างเสียอย่างนะเพื่อนๆ โอ้ แต่ว่ามันดูมันนะ มันดูมันแบบ เอฟเฟกต์แบบ CG ใดๆ ดูดิ ดูอลังการมาก ว้าโอ้ โอ้สรุปฉันแพ้หรือชนะเนี่ย โอ้ โอเค เนี่ยมันก็จะเป็นเกมแนวนี้นะ เหมือน Candy อ่ะ เหมือน Candy ที่เราเคยเล่นอ่ะ แต่ว่าเป็น Candy ที่ต้องต่อสู้ เพราะว่า Candy ปกติเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนให้เราเก็บเนาะว่า เราต้องผ่านยังไงยังไงด่านยังไงบ้าง แต่ตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นการต่อสู้นี่เพื่อนๆ ตัวนี้สีตัวนี้เนาะ โอเคไป สี่อันก็จะเป็นระเบิดนี่ นี่ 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 เออสนุกว่ะ ดูแบบ ดูแบบ ดูโอเคอะสนุกสนาน happy เนี่ยใช้เอฟเฟกต์ของเรา จิ้มไปหนึ่งที เรียบร้อย แล้วก็ไปเรื่อยๆ ไป ไปไป ตัวนี้ โอเค ไป โอ้ อ๋อ ส่วนอีกตัวนี้คือฝ่ายตรงข้ามของเรา ส่วนตัวการ์ดข้างล่างก็คือของเรา ไป ไป เออว่ะดีดีว่ะ สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ นั่นก็คือผ่านด่าน มีเก็บเหรียญด้วย โอเค ลิซ่า อ๋อ และนี่เพื่อนๆมันมีด่านด้วย อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์นะ ตัวนี้ โอเค มีโฆษณาให้ดูเล็กน้อย ไปจ้ะ ไปจ้ะ ปึ๊บ ไปจ้ะ ดูอลังการสุดๆ อ้าว โอเค โอ้ อลังการมากเพื่อนๆ โอเค ต่อไป ชิป โอเคจ้า โอเค อ๋อ โอเค อ๋อ นี่มีด่าน เลื่อนดูด่านไม่ได้เลยเหรอ โอเค เดี๋ยวขอลองเล่นดูก่อน ฟึบ โอเค นี่เขาก็จะมีเกมสอนนะ อ๋อ แล้วก็นี่เพื่อนๆ ใช้หัวใจเล่นด้วยนะ ใช้แต้มชีวิตเล่น เล่นได้15ครั้ง เนี่ย เล่นแต่ละครั้งก็จะต้องเสีย เดนดี้ ไป โอเคสีฟ้า โอเค โอเค ได้อย่างเสียอย่าง ว้า สีเขียวนี่โดนโอ้นะมันเหมือนจะยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆนะ นี่ใช้ไปเลยเนาะเรียบร้อยแล้วก็มีสองรอบเนี่ยทั้งเว็บสองสองนี่ใช่ปะนี่ปึ๊บเข้าผ่านเหมือนกันเราคิดว่าเล่นไปเรื่อยๆมันจะแบบเพิ่มเลเวลความยากขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนเกมทั่วไปเนาะแต่เกมนี้เหมือนมันจะสร้างแบบว่าเขาเรียกอะไรอะสร้าง ให้เราเล่นแบบที่มันดูแบบ นอกเหนือจาก candy ทั่วไปเนาะ ที่มันเหมือนแบบว่าให้เราแบบ มีอะไรใดๆเพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นอย่างเงี้ย โอเคแรกๆก็ต้องตามเขาก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่งโหลดมา โอเค โอเคโอเค โอ้ลืมตั้งชื่อตัวเอง เฮ้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปตั้งแล้วกัน นิวฟรีด้วยมีของฟรีด้วยโอเคกดรับ หรือเราเสียวะเนี่ย แล้วก็ไม่ดู โอเค เล่นอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเพื่อนๆแล้วคือทุกครั้งที่เล่นเนี่ย ไอ้นี่หัวใจนี่คือแบบ คือต้องเสียตลอด แปลกเนาะแบบเหมือนเราเคยเล่นเกม candy ทั่วๆไปซึ่งมันมีแค่บาง candy มันมีแค่5หัวใจเท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นผ่านเนี่ยในแต่ละด่านเนี่ยคือมันจะไม่ลดหัวใจเลยแต่ตัวนี้คือเล่นผ่านก็ใช้หัวใจเล่นในด่านต่อไปอยู่ดี ก็คือสรุปแล้วก็คือว่าเข้าเล่นแต่ละทีเนี่ยก็คือคุณสามารถเล่นได้แค่15ครั้ง ที่เหลือคุณก็รอเวลาหรือว่าคุณก็ไปซื้อหัวใจเพิ่มโอเคเข้าใจ ไปต่อ ก็บอกชัดเจนว่ามีสองรอบ ก็จะดูเวิร์กมันดูแบบดูมีอะไรให้เล่นเยอะเนี่ยเอฟเฟกต์ใดๆจีก็แบบดีว่ะ ดนตรีเพลงก็เป็นผ่อนคลายไม่ได้แบบมือมาหรือว่าแบบหนวกหูต้องไปปิดมันเนาะ ว้าว เราเป็นก็เล่นได้ทุกวันแบบเกมเนี้ย เนี่ย สนุกกันไปเลยทีเดียวอุ้ยจะทำอะไรฉันเหรอโดนนี่ เนี่ยใช้เอฟเฟกต์ของเรา ว้าย ไว้ตัวเดียวอ่ะ นี่เจอเลย ไว้ไม่โดนสีเขียว โอ้ นี่ โอ้ จะยากขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคแล้วก็ผ่านมันมาได้ ไปต่อ ว้าวไปต่อ อ๋อแล้วก็คือต้องมาอัพตัวละครของเราหรือเปล่าเนี่ยจริงด้วย ก็ต้องมาอัพใช้เหรียญอัพ ไป โอเค ก็คือตัวนี้ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะงงนิดๆ ว้าว ได้นี่มาฟรีด้วยเพื่อนๆ ได้หัวใจมาฟรีด้วยเมื่อกี้ ก็คือเขายังบังคับให้เราเล่นอยู่ โอเค ไปเดี๋ยวลองเล่นต่ออีกนิดนึงเนาะ ว่ามันจะเป็นเช่นไร ก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ แค่เปลี่ยนตัวเนี่ย เปลี่ยนตัว เราเรียกว่าฝ่ายตรงข้ามเราแล้วกันเนาะ ศัตรูของเราอะ โอ้โห โว้ เอฟเฟกต์ใดๆก็คือดีอะ แสง สี ดีมาก โอเค ไม่แลกไม่ค้าง เล่นได้ปกติ โอเค ต่อไป อ๋อ แล้วก็เปิดตัวละครมาเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ น่าจะสะสมเยอะอยู่นะ ตัวนี้นี่เพื่อนๆ อ๋อ มีนี่ด้วย คืออะไร อ๋อ ขอไปอัปเดตก่อนได้ปะ คือกดอะไรไม่ได้เลยนะเพื่อนๆตอนเนี้ย ก็คือเขาให้เราทำตามเขาก่อนเนี่ย เราก็ทำไปก่อนเนาะ ให้จ้าจ้าจ้า อ่ะ เล่นเหมือนเดิม โอเค อ๋อ อ่ะ อ๋อ คือมีการเพิ่มเลือดด้วย อ๋อ เลือด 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 เอา โอเค ไป เราจะไม่ร่วงแน่นอน รับประกัน ฮิฮิ อุ้ย แรงมากนะ แล้วคือสมมติว่าเรา F เราผ่านตัวกลางเนี่ย ก็คือมันเหมือนว่ามันจะยิงแค่ตัวกลางน่ะ แบบนี้นะเพื่อนๆ สมมติว่าผ่านตัวเหลืองเนี่ย มันจะยิงแค่สีเหลืองเนี่ย คือจะไม่ยิงตรงอื่นเนาะ ถ้ามาตรงนี้ก็คือโดนแค่ตรงกลาง ไอ้ตัวเหลืองนี่ก็ไม่โดนนะ เราต้องแบบมาเลือกให้มันโดนกับตัวเนี้ย อันนี้มันจะถึงจะโดน โอเค โอเค เข้าใจเองแล้วตอนเนี้ย โอเค ไป นี่ อ๋อ เจอเลย เดี๋ยวเจอเลยนี่ แต่ว่าตัวนี้คือโดนทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆ เนี่ย แล้วมันมีบางตัวที่แบบต้องเลือกยิงด้วย เนี่ย อย่างเช่นตัวเนี้ยเนี่ย เราต้องเลือกยิงนะ นี่ ถึงจะโดน ตัวนี้ ก็เลือกยิงเหมือนกัน โอเค อุ้ย นี่เอาไปเลยสี่ลูก โดน เจ๋ง ชนะ โอเค คือยังต้องทำตามอีก โบโก ว้าว โอเค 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 อยากได้ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ด้วย โอ้ไม่เอา เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ก็ได้อ่ะ คืออะไร ว้าว โอ้ อลังการนะ เอฟเฟกต์ใดๆ ภาพเอ่ย อะไรเอ่ย โอเค จ้า โอเคจ้า ตึง อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม โอเค โอเค จ้า โอ้โห รางวัลเยอะ เออ รางวัลเยอะมากเกมนี้ มีตัวนี้ โอเค go normal โอ้ มีอีเวนต์ใดๆเอ่ย อะไรเอ่ย อ๋อ นี่ไงเพื่อนๆ คือเขาจะสอนมาจนถึง เนี่ย 6 เลยนะ 1/6 เลยนะ เขาจะสอนมาจนถึง 1/5 เนาะ ที่เหลือแหละ เราจะได้เล่นเองแล้วคราวนี้ แต่เราไม่รู้ว่าเกมนี้อ่ะจะไปกี่ด่านเนาะ แต่ซึ่ง โอเค มาดูหน้านี้ดีกว่า ที่เราเข้ามาได้ละ หน้านี้ คลิกใดๆเอ่ย มีของขวัญ รับของขวัญ โอเค ก็เหมือนสะสมนั่นแหละเพื่อนๆ เหมือนกัน ตัวนี้ก็คือ โพส ตัวนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวลองรับของขวัญดู ว้าว กดไปที่ของขวัญแล้วก็รับของขวัญเลยนะเพื่อนๆ โอเค นี่คืออะไร อ๋อ ตัวนี้จะเป็นเก็บไปเรื่อยๆ คล้ายๆนั่นเลยอะ คล้ายๆเกมหลายๆเกมที่เคยเล่นมา โอเค ซึ่งแต่ละเกมก็ไม่เหมือนกัน แต่ก็จะเป็นทำนองที่คล้ายๆกัน โอเค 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 มาดูที่อีเวนต์ของเราก็จะมีอะไรบ้าง อ๋อ ตัวนี้คือรับได้แล้ว โอ้ โอเค รับได้ยัง ยัง โอเค โอ้ เพื่อนๆ โอเค สวยนะ เกมนี้ภาพสวยใดๆ ก็ต้องคือเปิดอินเทอร์เน็ตเล่นนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ lag หรือว่าอะไร มันก็เล่นโอเคเนาะ โอเค มันน่าจะอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของเรานะ ด้วยความที่มันช้า ว้าว ว้าว ได้ของเยอะมาก ก็คือแจกตะพึดตะพือ แจกกระหน่ำ โอ้โห โอเค สำหรับเกมนี้ก็ขอสรุปไว้ว่าเกมนี้โอเค ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่น เป็นเกมที่เล่นได้แบบ ต้องใช้เนี่ย หัวใจเนี่ยในการเล่น ซึ่งหัวใจเนี่ยก็จะมีเต็ม max อยู่ที่ ตอนนี้คือเต็ม max 18 ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราเข้ามาเล่นปุ๊บ มันจะเป็นเต็ม max แค่ 15 เนาะ เราคิดว่ามันน่าจะขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่ได้รู้ว่ามันจะไปหยุดที่ตรงเท่าไหร่เนาะ ก็คือทุกครั้งที่คุณจะเล่นเนี่ย คุณจะต้องเสียหัวใจตัวนี้ นี่ในการเล่นเนี่ย ก็คือหัวใจก็เสียขึ้นเยอะกว่าเดิม ตอนที่เราเล่นมา เมื่อกี้ที่เราเล่นก็คือแค่ 1 หัวใจใช่ไหม ตอนนี้ก็เสียไป 2 หัวใจ โอเค แล้วก็โอเค เราว่าภาพมันสวยนะ เป็นเกมที่คือเล่นได้ทั้งวันนะ และสำหรับคลิปนี้ของเราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย